ท่านผู้ชมครับนักข่าวพลเมืองวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปติดตามภารกิจของอาสาสมัครเครือข่ายจัดการภัยพิบัติโดยชุมชนลงพื้นที่ไปที่ตำบลช้างซ้ายอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับไปช่วยชาวบ้านตั้งศูนย์ครัวกลางเพื่อส่งต่อความช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุติดตามจากรายงานครับ
นี่คือบรรยากาศการทำครัวกลางของชุมชน ในพื้นที่ตำบลช้างซ้ายอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช ของกลุ่มอาสาสมัครเครือข่ายจัดการภัยพิบัติโดยชุมชน โดยมีการระดมวัตถุดิบ ข้าวปลาอาหารและของจำเป็นมาทำอาหารแจกจ่าย ซึ่งจุดนี้เป็นครัวกลางมานานกว่า สี่ วัน ตั้งแต่ช่วงเผชิญเหตุ เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้น และตอนนี้ระดับน้ำในพื้นที่ลดลงแล้ว ยังเหลือเพียงบางพื้นที่เท่านั้นที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่
ในส่วนของตำบลช้างซ้ายอำเภอพระพรหมนะครับมีพื้นที่อยู่ทั้งหมด สิบสาม หมู่บ้านนะครับ ประกอบไปด้วยจำนวนประมาณครัวเรือนนะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือนในพื้นที่ของตำบลช้างซ้าย ได้เกิดน้ำท่วมนะครับ ประมาณวันที่สองนะครับ ซึ่งสร้างความเสียหายกับพื้นที่เกือบทุกครัวเรือนเลยนะครับ ระดับน้ำก็ประมาณเกือบ เจ็ดสิบ เซนในพื้นที่ตลอดถึงช่วงล่างของตำบลช้างซ้ายนะครับ ซึ่งเป็นป่าพรุในส่วนของโซนล่างนะครับ จะใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งเดือน
ตำบลช้างซ้ายได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะ เป็นอย่างหนัก ก็เลยจำเป็นต้องเปิดศูนย์เตรียมความพร้อมรับมือนะคะ ของหมู่ที่เก้าโดยการจัดทำครัวกลางเพื่อช่วยเหลือเบื้องต้น โดยมีพ่อแม่พี่น้องในละแวกใกล้เคียง ได้มาช่วยเหลือในการปรุงอาหารใส่กล่องเพื่อไปแจกจ่าย
ในช่วงที่ผ่านมา เครือข่ายอาสาสมัครจัดการภัยพิบัติโดยชุมชน พยายามช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง และตั้งศูนย์รับมือภัยพิบัติ เพื่อรับกระจาย และส่งต่อความช่วยเหลือให้ถึงผู้ที่เดือดร้อน ซึ่งตอนนี้ได้ตั้งครัวกลางไปแล้วทั้งหมด หก พื้นที่ใน สาม อำเภอ
ทีมอาสาภัยพิบัติเราเนี่ยช่วยครับกระจายข้าวแล้ว ช่วยประสานงานกับเครือข่ายภัยพิบัติต่างๆก็เลยได้พี่ทีมงานจากภูเก็ตพังงาทีมงานได้ทุกเรือมาเที่ยวเราเมื่อวานสิบสามลำกระจายเรือพายออกไปแล้วครับ
เครือข่ายภัยพิบัติชุมชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ได้พยายามอย่างเต็มที่ในการระดมความช่วยเหลือ เบื้องต้นเรื่องของน้ำดื่มและอาหาร กระบวนการสนับสนุนเราก็จะสนับสนุนประมาณนี้ฮะคือให้ชุมชนได้ตั้งครัวกลางของชุมชนขึ้นมา แล้วก็ระดม ทรัพยากรเงินทองข้าวปลาอาหารที่พอหากันได้นะครับ ในพื้นที่ทำอาหารแจกจ่ายกับผู้ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้สูงอายุก็สถานการณ์โดยรวมณขณะนี้นะครับ พื้นที่ต้นน้ำเองก็ก็ ลดความรุนแรงลงไปเยอะแล้วนะครับซึ่งก็อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูทางเครือข่ายเองก็พยายามอย่างที่สุดที่จะให้ชุมชนได้ช่วยเหลือตัวเองได้ในหลังจากนี้ก็หวังว่าภัยพิบัติน้ำท่วมนครครั้งนี้นะครับก็จะได้นำไปสู่การ แก้ปัญหาเรื่องน้ำอย่างเป็นระบบด้วยนะครับจะมีแนวทางในการทำข้อเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปเพื่อให้ออกแบบการจัดการน้ำทั้งระบบเพื่อป้องกันการเกิดน้ำท่วมในแบบนี้อีกนะครับ เจกะพันธ์ พรหมมงคลเครือข่ายจัดการภัยพิบัติโดยชุมชนรายงาน